สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุด พาออกมาย่างเล่นสวนสาธารณะ หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้อง อยู่ท้ายเมืองลิมิงตัน ประเทศแคนาดาครับ เป็นสวนสาธารณะอยู่ใกล้บ้าน โอ้ มื้อนี้กระรอกน้อยลงเต็มเลยพี่น้อง เพิ่งมาจอดรถเมื่อกี้นี่ เห็นกระรอกน้อยแล่นเป็นวนๆ อยู่ แต่บ่รู้จะเข้าไปใกล้ได้บ่ครับ เพราะว่าช่วงนี้กระรอกน้อยค่อนข้างจะขี้ย้าน ขี้ระแวงหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ เป็นช่วงที่ทุกคนออกมาย่างเล่นในสวนสาธารณะแห่งนี้ค่อนข้างหลายพี่น้อง ยิ่งเป็นช่วงเช้าๆ หรือว่าเป็นช่วงอากาศดีๆ ผู้คนจะออกมาเต็มครับ ยิ่งเป็นวันหยุดมื้อนี้สายจักหน่อยพี่น้อง ตอนสายๆ จักหน่อยนะ ผู้คนจะออกมาสวนสาธารณะตรงนี้ค่อนข้างจะหลายนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้กระรอกน้อยค่อนข้างขี้ย้านหน่อยหนึ่ง เฮามาฮอดแล้ว ก็ไปหาเล่นนำกระรอกน้อยก่อนเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเข้าไปใกล้เพิ่นได้บ่พี่น้อง เบิ่งกระรอกน้อยแล่นเต็มอยู่พี่น้อง นำสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่กระรอกเข้ามาอาศัยอยู่ค่อนข้างหลายครับ ต้นไม้หมากไม้ตอนนี้กำลังเป็นหน่วยหลายพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหมาก แต่ว่ายังบ่ทันแก่เต็มที่ครับ เขาเจ้าเอาต้นไม้มาปลูกไว้พี่น้อง พวกรัฐบาล เบิ่งกระรอกน้อยแล่นเป็นวนๆ อยู่พี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่อันนั้นลาวมาแล้ว ผมมาตั้ง 2 อาทิตย์บ่เห็นลาวพี่น้อง บ่รู้ลาวไปไส ลาวเพิ่งมาพี่น้อง แต่ว่าลาวเปลี่ยนรถ ลาวเป็นคนหนึ่งที่มักเอาถั่วมาโยนให้กระรอกน้อยกินประจำครับ แถวนี้ เออ นึกว่าลาวหายไปไส ลาวกลับมาแล้วพี่น้อง เพียงแต่ว่าลาวเปลี่ยนรถ แต่กี้รถลาวเป็นรถสีขาวครับ บัดนี้มาเป็นรถสีบรอนซ์ สงสัยลาวเปลี่ยนรถใหม่ เดี๋ยวเอาเม็ดถั่วไปปันกระรอกน้อยกินพี่น้อง บ่รู้เพิ่นจะเข้ามาใกล้เฮาบ่ เป็นกระรอกวัยรุ่นพี่น้อง กระรอกหนุ่มๆ ค่อนข้างหลายเด้อเที่ยวนี้ เต็มเลย เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไว้ให้เพิ่นเอาอาหารให้กระรอกน้อยก่อนครับ เฮาไปเล่นทางใหม่ บ่อยากไปกวนเพิ่น <laughs> ย้านเขาจะว่าไปกวนกระรอกเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามีความสุข เฮาก็บ่อยากไปเบียดเบียนพี่น้อง ปล่อยให้เขาเจ้ามี เฮาก็ไปหาเล่นนำตัวใหม่เอา เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปทางใต้พี่น้อง เพราะว่ากระรอกน้อยมีอยู่ทั่วสวนครับ จะมีอยู่สองสามจุดที่เขาเจ้าเอาหัวอาหารมาให้ เป็นพวกเศษอาหาร เศษขนมปังบ่ หรือว่าเป็นเม็ดถั่วนะพี่น้อง ซึ่งที่ผมเคยมาคลุกคลีอยู่นี่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเม็ดถั่วพี่น้อง กระรอกน้อยกินดีขนาดพี่น้อง เม็ดถั่ว เดี๋ยวผมสิพาย่างลงเบิ่งทางใต้ ไปเล่นนำเจ้าตุ้ยนุ้ย บ่รู้ว่าจะเจอบ่ วิดีโอนี้อาจจะบ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้อง เพราะว่าจะถ่ายยาวเลย เพราะว่าบรรยากาศดีแฮง อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ เห็นความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ครับ เบิ่งกระรอกน้อยพี่น้อง ย่างไปทางใดก็เห็น บ่รู้เพิ่นนั่งเก็บหยังกิน เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดถั่วไปล่อเพิ่น <laughs> ที่จริงจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งพี่น้อง ที่ผมเคยมาถ่ายทำช่วงหน้าหนาวเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ กระรอกน้อย ตอนที่ผมมาถ่ายทำช่วงหน้าหนาวนะ กระรอกน้อยเป็น 20 กว่าโตพี่น้อง อยู่ต้นเดียว เป็นกระรอกที่อาศัยอยู่นำโพรง แต่ว่าฮังเป็นที่เพิ่นเฮ็ดเป็นฮังน่ะบ่เห็นครับต้น แต่ว่าจะเป็นโพรงทั้งหลาย ขึ้นไปข้างบนน่ะมีแต่โพรงมีแต่โกนพี่น้อง เดี๋ยวใช้เวลานั่งเล่นนำตัวนี้ก่อน บ่รู้เพิ่นหาหยังกินอยู่ เพิ่นจะเข้ามาเล่นนำบ่ <laughs> ขี้ย้านอยู่พี่น้อง อันนี้มาเอาถั่วเลย มาเด้อ เชื่องอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่ถือว่าเชื่องเท่ากับเจ้าตุ้ยนุ้ยพี่น้อง ถ้าเกิดเจ้าตุ้ยนุ้ยมานี่ จะแล่นเข้ามาประกบผมใกล้ๆเลยพี่น้อง เอ้า <laughs> เป็นหยังคือสะบัดปืดไปหนึ่ง ช่วงนี้อยากเข้าใกล้ลำบากหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ากระรอกน้อยขี้ระแวง แต่ว่าเฮาก็ยังพอได้เก็บเอาภาพบรรยากาศความน่ารักของเพิ่นอยู่พี่น้อง ใจบ่กล้าพี่น้อง ยังย้านอยู่ ไปเลย ได้เบ็ดตัว <laughs> แล่นไปหาหมู่ <laughs> ไปเลย โอ้ พ่อใหญ่ เอา แล้วคือไปไวแท้พ่อใหญ่นะ เดี๋ยวถ้าเกิดลาวหนีแล้ว เฮาจั่งไปย่างเล่นแถวนั้นนำกันพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่ลาวมาจอดรถหว่านเม็ดถั่วไปให้ ผมก็บ่อยากไปกวนลาว ย้าน เกรงใจเขาเจ้านะพี่น้อง ย้านเขาเจ้าเว้าใส่ เพราะว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็อยากได้ความสุขเนาะ เฮาก็บ่อยากไปรบกวนเขาเจ้า เพิ่นคือหนีไวแท้ โอ้ ผมเหลียวเห็นตัวหนึ่ง บ่แม่นเจ้าตุ้ยนุ้ยบ่น่ะ เดี๋ยวๆ ผมใช้เวลาเบิ่งก่อนพี่น้อง ผมว่าแม่นๆ เด้ เดี๋ยว บ่เห็นตั้งโดนแล้วเด้พี่น้อง ผมบ่ได้มาเล่นนำ อาทิตย์กว่าแล้ว ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย แม่นแท้ๆ พี่น้อง เจ้าตุ้ยนุ้ย เบิ่งคือๆ อยู่ อันนี้มาเอาแล้ว บ่รู้ แต่ว่าแผลตรงหูคือบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวๆ ให้เพิ่นเข้ามาใกล้ๆ ก่อนพี่น้อง เพราะว่าผมอยู่ไกลเกิน แต่ว่าเบิ่งคือสิบ่แม่นดอก ถ้าเกิดเจ้าตุ้ยนุ้ยคือสิบ่เล่นโตปานนี้พี่น้อง ถ้าเกิดเป็นเจ้าตุ้ยนุ้ยนี่ ผมมาเห็นแป๊บเดียวพี่น้อง จะแล่นเข้ามาหาเลย หรือว่าเพิ่นบ่เห็นโดนบ่ ฮะ สีคล้ายกัน บ่แม่นดอกพี่น้อง สีใกล้เคียงซื่อๆ สีเดียวกันได้กับเจ้าตุ้ยนุ้ย แต่ว่าคันเก็บเม็ดถั่วแนวนี้ บ่แม่นดอกพี่น้อง คันเก็บเม็ดถั่ว ว่าแล้ว ถ้าเกิดเจ้าตุ้ยนุ้ยบ่เป็นแนวนี้พี่น้อง ไปแล้ว <laughs> ไปบักอย่างใหญ่เลย โอ้ย แล่น เป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างงามแฮงพี่น้อง เขาจะวางแผนได้งามแฮง ซึ่งด้านล่างที่เฮาเหลียวลงไปเป็นน้ำสีฟ้าสีน้ำเงินน่ะ จะเป็นน้ำทะเลสาบน้ำจืดพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สายจักหน่อยนี่คนออกมาเต็มเลยแหละพี่น้อง เป็นสนามน้ำให้เด็กน้อยอยู่ด้านล่างที่เฮาเหลียวเห็น เบิ่งกระฮอกน้อยพี่น้อง เป็นตาอิจฉาบ้านเมืองเขาเจ้าแท้เด้พี่น้อง เขาเจ้าวางแผน วางโครงการได้ ออกมาได้ค่อนข้างดีแฮงนะ แม้แต่ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกอันนั้นเขาเจ้าก็วางได้สวยงามแฮงพี่น้อง ต้นไม้ทุกต้นเป็นหมากเป็นหน่วยเกือบทุกต้นพี่น้อง เป็นหมากออกมาแล้วกระรอกน้อยสามารถกินได้เกือบทุกต้นพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้กระรอกน้อยเข้ามาอาศัยอยู่ในนี่ค่อนข้างหลาย แต่ช่วงนี้ก็เป็นธรรมดาครับ เพราะว่าอาหารยังบ่แก่ หมากไม้ยังบ่แก่ เฮาก็ต้องอาศัยคนที่มาย่างเลาะย่างเล่น เอาอาหารมาให้นำพี่น้อง ไป เดี๋ยวย่างไปทางพุ้นพี่น้อง ไปเลาะเบิ่ง เพราะว่าเมื่อกี้นี้ลาวเอาเม็ดถั่วมาหว่านให้ บ่เข้าใจลาวเป็นหยังคือหนีไวแท้ ปกติแล้วพ่อใหญ่นี่ลาวสิมาประจำพี่น้อง ผมมาผมเห็นตลอด แต่ว่ามาเที่ยวนี้บ่ฮอด 5 นาทีพี่น้อง เพิ่นมาหว่านๆ แล้วเพิ่นก็หนี สงสัยลาวบ่ค่อยสบายบ่ หรือว่าแนวใด ผมก็บ่แน่ใจนะ เพราะว่าบ่ได้คุยกันกับเขาเจ้าจักเทื่อพี่น้อง ต่างคนต่างมา ลาวก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าใจดีพี่น้อง มาเห็นกระรอกน้อยเขาเจ้าก็อยากมาเล่น มาเอาอาหารมาแบ่งปันให้กินนะ ก็บ่แตกต่างพี่น้อง เพราะว่าไผมาเห็นไผก็มักเนาะ เพราะว่าธรรมชาติ ถ้าเกิดเฮาเข้าใกล้ชิดธรรมชาติ เฮาบ่เบียดเบียน เบิ่งกระรอกน้อยแล่นเต็มพี่น้อง ธรรมชาติก็ให้ความสุขสำหรับเฮาครับ กระรอกน้อยตัวหางสีเทายังเห็นอยู่ <laughs> ตัวเทาแดงแต่ว่าหางสีหม่นๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขอใช้เวลาเข้าไปเล่นนำเพิ่นกัน ต้องใช้เวลานั่งเล่นจักคราวพี่น้อง เพิ่นจั่งเข้ามากระรอกพวกนี้ เบิ่งเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ เดี๋ยวเพิ่นรู้จักว่าเพิ่นปลอดภัย เพิ่นก็เข้ามาเองพี่น้อง เพราะว่ากระรอกพวกนี้ค่อนข้าง ถือว่าเชื่องเลยแหละพี่น้อง เพียงแต่ว่าช่วงที่เพิ่นขี้ย้าน เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาใกล้เฮา ต้องใช้ระยะเวลาจักพักหนึ่งนะพี่น้อง อุ้ย เสียงหย่ำ เสียงเพิ่นหย่ำแตกปัวๆ <laughs> กระรอกน้อยตัวหางสีขาวๆ นะ ออกมาเท่าใดก็เห็นเท่านั้นพี่น้อง เพิ่นมีตำหนิ เพิ่นก็เลยจำง่ายเนาะ ถือว่าเป็นกระรอกที่เชื่องอยู่เด้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่เห็นเขามาใกล้ เอ้า ได้เม็ดถั่วคือสิแล่นมาอ้างข้อย <laughs> ตัวดำนี่เชื่องแน่นอนพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมสิล่อเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้มาเอาเลย บางตัวที่เพิ่นเคยคลุกคลีนำคนเพิ่นสิบ่ย้านพี่น้อง โอ้ย เสียงหย่ำพี่น้อง เสียงหย่ำในบักถั่วแตกครอบครัว <laughs> เดี๋ยวตอนสายจักหน่อย เขาเจ้าก็จูงหมาจูงหยังออกมาเล่นพี่น้อง กระรอกน้อยก็แล่นขึ้นกกไม้เบิดแหละ แต่ว่าช่วงนี้มันเช้า เพิ่งจะเป็นเวลา 7 โมงเช้าพี่น้อง กระรอกน้อยกำลังลงหาอาหาร กินเป็นตาแซ่บตานัวแฮงพี่น้อง <laughs> หย่ำไวขนาด ถ้าเกิดมีหมู่มีหยังหลายเพิ่นก็กินไวจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดกระรอกน้อยมาบ่หลาย เพิ่นก็กินช้าพี่น้อง ก็เป็นธรรมดา เป็นคล้ายๆ แย่งอาหารกัน ย้านกันกิน บางตัว เอ้า ไล่ตีกันนะ <laughs> นกกับพ่อนกเลยพี่น้อง คันเห็นกระรอกน้อยมากินอาหารนี่ นกก็ไล่ นกบินมากวน เบิ่งนกบินมาถ่วง เดี๋ยวนกก็บินลงมากวนมันพี่น้อง เนี่ยกระรอกน้อยตัวนี้หางงามขนาดพี่น้อง เพิ่นสั่นขนใส่นก <laughs> ตัวดำนี่เชื่องขนาดนี้ โอ้ หันกล้องนำก็บ่ทันพี่น้อง เพิ่นตกใจ ก็จะจูงหมามา โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม ธรรมชาติจะให้ความสวยงามสำหรับเฮาเสมอครับ บ๊ายบาย